การที่จะมีชาวบ้านสักคน
สวีดัสสวัสดีพี่น้องครับวันนี้ครับมากินข้าวกับเคนพนมไพรครับพี่น้องครับข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงครับเที่ยงทีรีนะครับวันนี้ก็มี
และอยู่รอดปลอดภัยมาจนแก่จนเฒ่า
ตำต้มส้มตำนะครับ
คนที่จะเป็นพรานได้นั้น
แล้วก็มี
ล้วนต้องมีความชำนาญ
ไต้ข้อกลมต้มคอไก่ถึงก็เจ้ากิน
และไหวพริบปฏิภาณเป็นอย่างดี ที่จะคอยสังเกตวิเคราะห์สิ่ง
บ่เบิดนะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดราดหน้านะครับผมก็เอามาสดนะครับพี่น้องครับ
รอบๆตัวบริเวณป่า ที่จะเข้าไปล่าสัตว์ได้ทุกๆสิ่งอย่าง
ก็มีปลาดุกแห้งตัวนึงนะครับพี่น้องเนาะ
ว่าจะปลอดภัยที่จะไปต่อหรือว่าควรจะหยุด
มาพี่น้องเนาะ สด แซ่บๆน้ำเคนพนมไพรพี่น้องครับ
หรือแม้แต่จะคิดหาวิธีป้องกันจากสิ่งที่รับรู้ได้นั้น หากทะลึ่งทะล่าเข้าไป
ไป ก็ได้ลองคอหน่อยนะพี่น้อง
ก็คงไม่แคล้วเอาชีวิตไปทิ้งเสียเปล่าๆหลายแล้วหลายเล่าที่กลายเป็นผีเฝ้าป่าต่างก็รู้กันว่า
พระเจ้าเฮ็ด น้ำ ราดหน้าแต่ว่า
ป่าทุกป่านั้นมีอันตรายมากมายแฝงอยู่
<laughs> เอามาสดกินกับตำบักหุ่งพี่น้องครับ
มันคงไม่ต้องมีการจารณาให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง
<laughs>
หากไม่คิดจะสนใจที่จะใฝ่เรียนรู้
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
ก็ควรจะหันไปทำอาชีพอื่นเสีย และผู้ที่จะสอนหรือว่าถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ก็จะสังเกตสิ่งเหล่านี้ด้วย ไม่อย่างนั้นต่อไปก็มีหวังคงไม่รอดกลับมาจากป่าอยู่ดี สอนไปก็เสียเวลาเปล่า ทิดวันพรานหนุ่มที่แม้ว่าจะมีอายุน้อยกว่าพรานคนอื่นๆ แต่ก็ได้เรียนรู้ฝึกฝนทักษะวิธีการล่าสัตว์เข้าป่ามาจากพรานเฒ่าในหมู่บ้านที่มีประสบการณ์มาอย่างโชกโชน
หวานหวาน <laughs>
เพราะว่าครอบครัวของทิดวันนั้นไม่มีใครได้เป็นพรานมาก่อนเลยแม้แต่คนเดียว
โอ้ย
พรานเฒ่า
กินแต่ตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง
แกก็ใช่ว่าจะสอนใครได้ง่ายๆ อย่างที่เกริ่นๆให้ฟังเมื่อข้างต้น
บ่หนาวในอื่นมาเลย เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เพราะว่าแต่ละคนที่มารับเรียนนั้น
กินตำบักหุ่งกับพ่อ
ผิดกับทิดวันที่ตั้งใจร่ำเรียนทุกสิ่งอย่าง และจดจำได้เป็นอย่างดีจนหมดสิ้น จนพรานเฒ่าไม่มีอะไรจะสอนต่อให้อีก ไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธหรือวิชาอาคมที่ต้องมีติดตัวไว้บ้าง รวมทั้งเรื่องของการสังเกตสิ่งต่างๆรอบๆตัวทั้งผืนป่าและสัตว์ เพราะตั้งใจจะเป็นพรานล่าสัตว์เพื่อหาเลี้ยงพ่อแม่เท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปล่าสัตว์เพราะต้องการอยากจะเป็นพรานเหมือนอย่างหลายๆคนที่คิดแบบนั้น
กินไปน้ำฟังท่านไปน้ำพี่น้อง
เพราะผู้ที่ถูกเรียกขานว่าพราน จะเป็นผู้ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
สมัยก่อนนิทาน
ถือหน้าถือตากันมากในสมัยก่อน
เสือสมิงเนาะพี่น้อง
Oh my god.
เหมือนอย่างกับพรานเฒ่า ต่อมาทิดวันก็เริ่มเข้าป่าหาประสบการณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการล่าสัตว์เล็กไปจนถึงล่าสัตว์ใหญ่
ตัดตอนบ่ได้ สดน้ำก็เอามา
เริ่มแรกก็เข้าป่าไปไม่ลึกมากนัก จนถึงลึกเข้าไปเรื่อยๆ
Yes.
ผ่านไปไม่ถึง 3ปี
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นพรานเต็มตัว ชาวบ้านคนอื่นๆที่เรียนรู้มาจากพ่อแม่ของตนเองก็มีอยู่ไม่ใช่น้อย แต่ก็ล้วนแล้วไม่ค่อยจะมีความกล้าเข้าป่าลึกกันมากนัก หรือแม้แต่การล่าสัตว์ใหญ่ๆบางคนก็ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว คนที่อยากจะเป็นพรานเต็มตัว แต่ไร้ประสบการณ์และมักจะอาศัยแต่ความเก่งกล้าทรนง สุดท้ายก็มีทั้งตายและรอดกลับมาจนพิกลพิการให้เห็นอยู่ ตั้งแต่เริ่มเข้าป่าจริงๆจังๆมา ทิดวันไม่เคยพลาดพลั้งเลยแม้แต่บาดเจ็บ
หนังคอไก่
สักเล็กน้อยก็ไม่เคย
<laughs>
ทั้งๆที่ก็เข้าป่าลึกไปเพียงคนเดียวทุกครั้ง ไม่มีใครไปด้วย ภายในป่ามักจะมีพระธุดงค์เข้าไปปักกลดภาวนาอยู่ ซึ่งก็เหมือนกันกับทุกๆป่าไม่มีอะไรต่างกัน ช่วงสมัยที่ทิดวันเป็นพราน ไม่เคยได้ยินเรื่องราวของเสือกินคนมาก่อน คนที่เข้าไปตายหรือว่าบาดเจ็บจนพิการในป่า
กินก็ยังกระแสบบ่ต้องอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง
ล้วนแต่เกิดจากสัตว์อื่นๆทำร้าย อย่างเช่นวัวป่าบ้างควายป่ากระทิงป่าบ้าง หรือไม่ก็ถูกหมูป่ากัดหมีป่าตะปบเอา
ขออภัยด้วยพี่น้อง
หรือจากสัตว์มีพิษบ้างก็มีไม่ใช่น้อย แต่ว่าหลังๆมานี่พรานที่เข้าไปตายในป่าด้วยสภาพที่ถูกกัดกินเนื้อหนังเครื่องใน
ผักมัน
พอให้หลายๆคนรู้ได้ทันทีว่าเป็นการกระทำของเสือ
สงสัยปลาดุกต้องห่อนะ
พรานที่ใจไม่ถึงต่างก็พากันหวาดกลัว
ปลาดุก
ไม่กล้าล่วงล้ำเข้าป่าลึกกันมากนัก
ห่อ
ที่กล้าๆหน่อยก็เข้าไปเพื่อจะตามล่าเสือ โดยที่ไปกันเป็นคู่บ้างเป็นกลุ่มบ้างตามความถนัด เพราะว่าหากปล่อยเสือให้เข้ามาเพ่นพ่าน ชาวบ้านก็จะอยู่กันไม่เป็นสุขอีก เรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต สมัยที่พรานเฒ่ายังหนุ่มๆอยู่
มันหลายก็กินบ่เบิดเนาะ
มีพรานและชาวบ้านตกไปเป็นเหยื่อหลายคน แกจึงได้ร่วมมือกับเพื่อนสนิทที่เป็นพรานด้วยกัน เข้าไปล่าเสือจนสามารถที่จะฆ่าเสือตัวนั้นให้ตายได้สำเร็จ จึงกลายเป็นที่นับถือของชาวบ้านในเวลาต่อๆมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ก็มีพรานเข้าไปตายหลายคนด้วยกัน โดยที่ยังตามล่าเสือกันไม่ได้ มีพรานที่ไปด้วยกันหลายคนเห็นเขาจะๆแต่ก็ไม่สามารถที่จะยิงหรือว่าตามมันได้ทัน หลายครั้งมันหนีหายไปเสียเฉยๆ ขณะที่ล้อมและไล่ตามไปติดๆ บริเวณเดียวกันใกล้ๆนั้น นอกจากจะมีการพบเจอเสือแล้ว ยังมีการพบเจอพระธุดงค์ที่มาปักกลดอยู่ด้วยกลางป่า
เอาละพี่น้อง
ไม่มีใครคิดไม่มีใครสังเกตแม้แต่คนเดียว
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปพนมไพรเลยพี่น้อง
ว่าพระธุดงค์รูปนั้นมาปักกลดอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือไปลักบิณฑบาตที่ไหนแล้วปรากฏเสือหรือยังไง
<coughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม